โลกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีในเรื่องของนวัตกรรม วิธีการหารายได้แบบเดิมๆ แบบวิธีการเดียวเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอแล้วในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันนี้ ฉะนั้นนะครับในเรื่องของ Profit Model Innovation นะครับก็เลยมีบทบาทที่สำคัญในการทำธุรกิจทั้งในปัจจุบันและในอนาคต สวัสดีครับ อยู่กับ Grow Your Business with Innovation ซึ่งคลิปความรู้ชุดนี้นะครับจะมาชวนคุยในเรื่องของ สิบ นวัตกรรมด้วยกันคลิปนี้ครับเป็นคลิปแรกที่จะพูดถึงในเรื่องของ Profit Model การสร้างรายได้ด้วยนวัตกรรมในรูปแบบใหม่ๆ แต่ก่อนที่จะไปพูดในเรื่องของคลิปแรกเนี่ยครับผมอยากจะให้ทุกคนนะครับเข้าใจก่อนว่า สิบ รูปแบบที่เราจะพูดกันเนี่ยครับในเรื่องของนวัตกรรมมันจะแบ่งออกเป็นกลุ่มก้อนในลักษณะหรือรูปแบบแบบไหนบ้าง กลุ่มแรกนะครับเราเรียกว่ากลุ่ม configuration นะครับนวัตกรรมที่สร้างมาจากองค์กรภายใน อันที่สองครับเราเรียกว่ากลุ่มของ offering ครับ offering เนี่ยเป็นในเรื่องของการส่งมอบส่งต่อให้กับลูกค้าทุกๆคน ในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมนะครับในการสร้างมูลค่าต่างๆเนี่ยมีความรู้สึกหรือว่ามีความชอบอย่างไรบ้าง อันที่สามครับเราเรียกว่าเป็นกลุ่มก้อนของการสร้าง experience ใหม่ๆให้กับลูกค้าเพื่ออะไรเพื่อให้เขาเนี่ยครับได้ซึมซับได้รู้ถึงคุณค่าของคำว่านวัตกรรม คุณค่าของ Product คุณค่าของ Service ในเรื่องของ Profit Model หรือว่าการสร้างมูลค่าสร้างกำไรเข้ามาใหม่ ผมอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างนี้ครับว่าการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ การสร้างมิติของกำไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคำว่า Profit เนี่ยครับมันไม่ได้เป็นเพียงแค่กำไรอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของการส่งมอบส่งต่อให้กับลูกค้า ให้เขามีความรู้สึกในเรื่องของมูลค่าที่ได้รับนวัตกรรม ได้รับการบริการเหล่านั้นลงไป ว่าเป็นยังไงบ้างตัวอย่างอย่างที่เราเห็นภาพกันอย่างชัดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ subscription ฟรีหรือว่าการใช้แบบฟรีเมียมต่างๆนะครับภาพตัวอย่างนะครับเราเห็นอยู่ทั่วไปอยู่แล้ว ในเรื่องของหนังสือพิมพ์ที่เป็นหนังสือพิมพ์ฟรีๆต่างๆนะครับความเป็นจริงแล้วเนี่ยของฟรีมันไม่มีในโลกเนาะมันเป็นในเรื่องของใครเป็นผู้ใช้หรือว่าใครเป็นผู้จ่ายเงินมากกว่า เราจะเห็นว่าหนังสือพิมพ์โดยทั่วไปนะครับเขาจะมีช่องในเรื่องของการทำโฆษณาต่างๆ อันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งของการทำธุรกิจในเรื่องของการสร้างกำไรใหม่เหมือนกัน หรือจะเป็นในเรื่องของแพลตฟอร์มที่มี community ของคนที่เข้าไปอยู่เยอะในปัจจุบันนี้อย่างเช่น Facebook อะครับเชื่อไหมครับว่า Facebook เองเนี่ยเขาไม่ได้เก็บเงินจากผู้ใช้ แต่เขาไปเก็บเงินจากบริษัท เก็บเงินจากคนที่จะทำ business อยู่บน Facebook มากกว่า ฉะนั้นเองอะครับของฟรีไม่มีในโลกเนาะถ้าของฟรีมีในโลกเนี่ยแสดงว่าพวกคุณโดนหลอกนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของ ไลน์ Application นะครับทั่วไปเนี่ยทุกคนมี ไลน์ Application อยู่แล้ว แต่เชื่อไหมครับว่าในลักษณะของการสร้างรายได้ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นในรูปแบบของการสร้างแชทเพียงอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Sticker ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ไลน์ Taxi ไลน์ Pay ไลน์ Job ต่างๆนี่ครับอันนี้มันเป็นรูปแบบในการสร้างรายได้เข้ามาใหม่ๆให้กับองค์กร โดยที่ไม่ต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของ Product ไม่ต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของวิธีการต่างๆเข้ามาครับนี่เป็นลักษณะของการสร้างรายได้ในรูปแบบใหม่ หรือเราเรียกว่า Profit Model ซึ่ง Profit Model เนี่ยครับมันเป็นโอกาส มันเป็นในเรื่องของการสร้างนวัตกรรม มันเป็นโอกาสในการเติบโตของธุรกิจของทุกๆคน นะครับโดยการใช้ Profit Model หรือจะเป็นในรูปแบบของลักษณะของการปรับตัวขององค์กร หรือว่าน้องๆที่เป็นสตาร์ทอัพในปัจจุบันนี้ครับสตาร์ทอัพไทยเขาใช้ Profit Model เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างรายได้ด้วยวิธีการใหม่ๆ Local อะไรครับเขาเป็นตัวของสตาร์ทอัพรายหนึ่งของประเทศไทยนี่แหละครับเดิมเนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวชุมชน ในพื้นที่ที่ห่างไกลต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะเสริมสร้างในเรื่องของ experience หรือว่าประสบการณ์ใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยวทั้งในไทยและต่างประเทศ แต่ในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาครับตัวของ Profit Model นี้ครับมันเป็นวิธีการที่ทาง Local Alive ครับเขาเลือกใช้เพื่อที่จะปรับปรุงในเรื่องของวิธีการการสร้างรายได้ใหม่ๆขึ้นมา ฉะนั้นเองครับ Local Alive ได้เกิดในเรื่องของ Local อร่อยเพื่ออะไรเพื่อจะได้ส่งเสริมหรือว่าผลักดันในเรื่องของอาหารที่อร่อยต่างๆ ที่เป็นอาหารเฉพาะถิ่นเนี่ยครับส่งเข้ามาในเรื่องของการสร้างรายได้ของบริษัทของเขา หรือว่าตัวของหน่วยงานของเขาให้มีรายได้ที่มันมากขึ้น เพราะว่าในช่วงของโควิดที่ผ่านมาเนี่ยครับผลกระทบจากในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยครับเราเจออยู่แล้ว แต่ประเด็นคือในเรื่องของการปรับโมเดล ปรับยังไงทำให้เกิดรายได้ที่เกิดขึ้นมาและที่สำคัญเนี่ยครับสามารถไปต่อในเรื่องของการทำธุรกิจได้อย่างยั่งยืน ในเรื่องของ Profit Model เป็นหนึ่งในรูปแบบของการสร้างนวัตกรรมในเรื่องของการหารูปแบบ หรือว่าการสร้างรายได้ด้วยวิธีการใหม่ๆ ไม่มีใครบอกว่าวิธีการไหนดีที่สุด แต่วิธีการในเรื่องของการปรับโมเดลในการหารายได้ เป็นในเรื่องของโอกาสใหม่ๆ ของการสร้างนวัตกรรม โอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการเติบโตทางด้านการทำธุรกิจ ฉะนั้นเองนะครับ Profit Model หรือว่าในเรื่องของรูปแบบการหารายได้ใหม่ๆนี้ครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญของการทำธุรกิจแบบยั่งยืน แล้วก็สามารถเติบโตได้ในอนาคต และนี่คือ Grow Your Business with Innovation ในตอนหน้าครับเราจะมารู้จักรูปแบบนวัตกรรมอื่นๆที่น่าสนใจกันอีก ห้ามพลาดเลยนะครับ